ดีทุกคนเรา comeback แล้ว
สวัสดีจ้า
วันนี้ตอนนี้เราอยู่คณะอะไร
กายภาพบำบัดค่ะ
ของมอ
มอฟโลเอางง มอแม่สะดวกค่ะทุกคน
<laughs> เดี๋ยวกูจะขึ้น IG มึงไว้ให้ขึ้นไว้ตรงไหน
อุ๊ย ตรงนี้ตรงนี้เลย
ตรงใหญ่
เออตรงนี้
ๆแล้วตอนนี้เรามาทำอะไรมึงต้องบอกเขาก่อน
เรามาทำบุญให้อาจารย์ใหญ่กันนะคะ
เพราะว่าวันนี้เราจะได้เรียนอาจารย์ใหญ่ครั้งแรก
เราจะผ่ากรอสค่ะ
มีความรู้ในหัวยัง
ไม่มี
นี่คือเพื่อนเรานะฮะ
โหขอแฟดได้ไหมคะ ขอแฟดเข้าหน้าด่วนๆเลยค่ะโอ้โห
ให้กูขึ้น IG ไว้ตรงไหน
อันนี้ว่าไม่ใช่ละ
ขึ้น IG ไว้ตรงไหน
ตรงนี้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 
วันนี้ต้องพูดว่าเขาว่าไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวกูขึ้น IG ไว้ให้เดี๋ยวกูแปะ IG ไว้ให้
ขึ้นไอจีตรงนี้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 
เออ กูตัดออก
พูดคำว่ากูมึงเราจะพูดกับเขาว่าเขาตัวเอง
ฉัน วันนี้ฉันมาทำบุญยามเช้า
เต็ง
เต็ง
เป็นละครั้ง แย่แล้ว ทุกคนตอนนี้เราเกิดวิกฤต
เหมือนจะปวดขี้อีกรอบอ่ะ
หัวหน้าแก๊งเราปวดขี้
เอ้ยแบนนะเว้ย
จังอ่ะ จังอ่ะเหมือนจะปวดขี้
จริงเหรอ
แย่แล้ว
ตอกแตก
มันเข้าห้องน้ำ
มึงนวดกลับลำไส้ไว้ก่อนได้ปะแบบดันดันเข้าอะ
เมื่อเช้าเข้าไปแล้วสองรอบ
เมื่อวานฉันเมื่อเช้า
เมื่อวานอ๋อเมื่อเช้า
ฉัน
เพราะว่าเตงผูกลำไส้ไว้ดีกว่า
ฉัน
เออ
ผูกไว้ก่อน
มัดมาเย็บ เย็บ
เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนถ้าไม่ไหวจะวิ่งจ้วนไปเลย
เย็บลำไส้ วิ่งจ้วนเลย
ตอนนี้เรานั่งรอมาเป็นเวลา12 ชั่วโมงพระยังไม่มา
อย่าเสยได้ไหมนี่
ไม่เอาอย่างนี้
อยากมีส่วนร่วม
เหมือนคนมาเลย
เพื่อนเพิ่งย้อมผมมาสีผมสวยเหมือนเดิม
เธอคือตาเราโหลมากนักศึกษากพเป็นอย่างนี้นะคะ
อันนี้คือนอนครบชั่วโมงแล้วใช่ไหม
ยัง
นี่ต้องถามเพื่อนถามว่าได้อ่าน Lab Direction มาไหม
โอ้หลับตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
ไม่มีอะไรในหัวเลย ไม่มีอะไรในหัวเลยทุกคน
หลับแซ่บมากอุ้ยอยากเปิดรูปให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเอ่ม
ขึ้นรูปเลยขึ้นรูปหนึ่งสองสาม
เลยเหรอ
นี่หลังจากที่เราทำบุญเสร็จแล้ว
อุ้ย
เรากำลังมาหาอะไร breakfast ที่
ที่จริงใจ
ห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูดต้องเข้าสปอนเซอร์
711
711
อืม
นะฮะเพื่อนเรา
ทุกคน มา711นะคะกาแฟ ลาเต้ผสมชาเย็นอร่อยมาก กินแบบแปลกๆอ่ะ
ตอนนี้เราซื้อ breakfast เสร็จแล้ว แพรวาเลิกทำตัวแป๊กสักทีหนึ่งขอร้อง อันนี้ก็คือศูนย์การแพทย์ซึ่งวันนี้เราจะเรียนที่ตึกไหน ก็ตึกนี้ ชั้น4ชั้น4จะเป็นกอส ชั้น8จะเป็นแลบ มินิรัล เราก็กำลังเดินไป
ก่อน
สุดๆตีท้ายครัว อันนี้ก็คือเพื่อนของเรานะคะ
กับอาจารย์ กินข้าว
ใช่
ห้องเดิม
ตอนนี้เราอยู่ชั้นไหนชั้น 4ก็คือชั้นของก๊อตครับผม
ชั้นสี่
กลุ่มไหนที่เช็คอุปกรณ์แล้วให้ออกไปด้านหน้านะคะ ไปเอากุญแจที่พี่บอลแล้วเอาไปกุญแจไปด้วยไปดีกว่า
มันห้องก่อนนะ
เห็นอาจารย์
เราก็จะเปิดพระอบพบกับ
ไม่ได้วอล์กวีวอล์กวี
โอเค
วันนี้เราผ่าหลังถ้าอาจารย์ใหญ่นอนคว่ำ
ชีวิตดารา
ตามติดชีวิตดาราสุดๆ
เราก็ติดนอกอ่ะ
ตอนนี้เรา moving on มาที่ชั้น8เพราะว่าเราจะเรียน
เจนแนป
คือวิชาอะไรเราจะให้หัวหน้าของชั้นปีมา ลองอธิบายเจนอแนทอ่ะเล่าโครงร่างชิ้นส่วนแบบว่าของกระดูกคร่าวๆ
ขาวโพลนเลย อุ้ยอุ้ยมาแล้วเหมือนจะปวด
มึงทำอะไรอ่ะ มึงทำอะไร
วอล์กแบบใบ
อ๋อวอล์กแบบไปให้มันดูมินิมอล
มินิมอล
เลยเหรอ มินิ เลิศเลิศ ยมไม่ไหว
ตอนนี้ 10:30ไปกินข้าวเปลี่ยนชุดทันไหม อาจารย์เฉลยเหรอ
ตอนนี้พวกเราเรียน General เสร็จแล้ว
หน้าตาสดใสเพราะสอบเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราไปถ่ายทีหลังก๊อต
ใช่
คุณยังไม่ได้ผมนะคุณยังไม่ได้ผมนะครับ
มากินข้าวแล้ว แล้วทุกคนก็กำลังกินข้าวอยู่แล้วทำไมฝั่งนี้มัน ตึง เป็นไงสู้ไม่สู้
สู้ๆตอนนี้เรากำลังจะเข้าห้องแล้วทุกคน
นี่ กล้องกูมืดมากเลยอ่ะ ตอนนี้เสื้อกาวได้ผ่าได้ใส่แล้ว
แต่ไม่ได้ซื้อเสียดายเงิน
สุดยอด อันนี้เป็นอุปกรณ์ผ่าแนะนำดิมีอะไรบ้างเปิด
มันจะมี forceps แล้วก็ใบมีดนะคะ อันนี้คือมัน sterile มาแล้ว มีปลายแหลมแล้วก็ปลายทู่
แล้วก็จะมีโพ
ใช่
ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไร
ตอนนี้เรากำลังจะเช็คอุปกรณ์
เพื่อที่จะ
เตรียมเข้าห้องผ่าอาจารย์ใหญ่กำลังเตรียมนู่นมาลัยหันแพนกล้องไปมาลัย
ไหนเพื่อนโชว์พวงมาลัยสิ นี่ พร้อม นี่
พร้อมลาออก
เสร็จแล้ว vlog แบบจบแบบจบงงเลย ไว้พบกันใหม่ vlog หน้า เพราะ vlog นี้ยมมาก บ๊ายบาย